สวัสดีครับแนวทางหวยฮานอยครับ วันนี้ครับวันที่8ของวันนี้นะครับ วันนี้ก็ปังอีกนะครับเมื่อวานก็ปังไปแล้วครับ เมื่อวานก็ปัง2หน่อยครับเมื่อวานปัง2หน่อยก็เด่นโน่นนะ วันนี้ ออก775กับ06ครับที่ผมให้วันนี้คือ ให้0กับ6ครับปังๆนะครับ เด่น0ครับมาครับมา1หน่อยครับ ธรรมดานะครับ ที่ออก726กับ27ครับเด่น7ครับมา7ครับVP ก็ มา8อีกครับ ของวันพรุ่งนี้นะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับ แนวทางหวยฮานอยงวดที่ 9/1/64 ครับพิเศษนะครับ พิเศษวันนี้วันที่9ผมให้3 3 2 3 4 3 8 4 4 1 4 3 4 8 8 8 0 8 3 8 4เด่น3ครับพรุ่งนี้พิเศษเด่น3ครับ ธรรมดาครับ7 7 1 7 6 7 8 1 1 1 1 7 1 6 6 1 6 5 6 6 7เด่น7ครับพรุ่งนี้ครับผมว่าธรรมดาเนี่ย6 ถึง 70% เลยครับชอบมี7ฮะVP นะครับ9 9 1 9 4 9 5 4 4 0 4 5 4 9 5 5 9 5 4 5 6พรุ่งนี้ก็เด่น9ไปวันครับ เป็นอะไรไม่รู้ อันนี้ก็ 70 ถึง 80% นะฮะ อันนี้7เด่น7ครับธรรมดา อันนี้เด่น3เด่น3ก็มาบ่อยครับของไอ้พิเศษนะครับ ดูครับดูอีกรอบครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอให้คนเฮงๆเลยนะครับปังมา2งวดแล้วครับงวดพรุ่งนี้น่าจะปังอีกนะครับสวัสดีครับ